ันคุณรอๆขาวๆขับรถไมโคอยู่ตรงหน้าผุดเดือนหนามากครับลูก เจ้าเลยฮัลโหลรูมึนี่ไปได้งนี้หายได้หาได้เ้ยังหเยเ้หนาวเขายาสิเบลหมดแล้วนะไ่กงหัวหนาผเนาอนาะไเหนาเขาเนอะไเหนาไปตาเลยคขาวๆลอยๆอยู่ตรงหน้าขับไปโคอยู่ตรงหน้าทำไมขนาดมาขนามาทำไมม่ไมองหน้ามองหน้าแอคชั่น จนไคอะเีนเยูด้วยพุ่อนขับกู้าพุงนะคุณเ wow, ้บอกว่าคุณแมาไหมแม่ไหม